สวัสดีครับ พบกับผม GAME ARAI วันนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป2วันละ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ไม่รู้ลงคลิปอะไร เดี๋ยวไปเปิดแพ็คแล้วกัน เติมเปิดแพ็คหน่อย ตังค์ไม่ค่อยจะมีไงเลยไม่ค่อยอยากเติมช่วงนี้แต่คลิปมันก็ต้องลงไงเดี๋ยวมี200เปิดเล่นไปไม่ออกเลยนะเดี๋ยวไปเติมกัน เติม 1,400อ่ะ เติมแพ็ค 1,400 1,400 1,400ก็เดี๋ยวผมเติมแพ็คนี้ประจำนะ 1,460 อ่ะ 5,700 ทองอ่ะปกติผมก็เติมอยู่แพ็คเดียวพร้อมเพย์อ้าวเรียบร้อยครับ มาแล้วเข้ามาแล้ว 5,700 ทอง 5,700 ทองนะ อยากได้เบอร์บาตอฟอะต้องการเบอร์บาตอฟนะ ชอบไงเพราะดูบอลทันเนี่ยดูบอลทันเบอร์บาตอฟเดี๋ยวนี้รอกับเบิร์กแคมป์ยังไม่ดูบอลดูไม่ทัน แต่เบอร์บาตอฟมาทัน เบอร์บาตอฟลูนี่อะไรเงี้ยยุคนั้นผมดูทันเพิ่งมาดูยุคนี้แหละแมนยูไนเต็ดดิบิชาเบอร์บาตอฟไปเดี๋ยวลองหยอดก่อนเพราะผมก็ไม่ค่อยชอบสุ่มๆหยอดเล่นกันเผื่อออกใช้ไม่ต้องเปลืองเยอะทีละ300ก่อน300ออกค่อยไปอัดเลยค่อยไปลุยทีละ900เลยโอ้โหโอเคลุยเลย900เลยเอ้ยต้องห้ามกดข้ามถ้ากดข้ามผมบอกจะไม่ออกเอาใหม่เอาใหม่กดข้างนอกเลยอ่ะโอ้โหเกลือครับอย่าไปกดข้ามมันบอกอย่าไปกดข้ามได้ใครมาเนี่ยเบเกอร์อลิสันเบเกอร์โอ้โหไฮไลท์ก็ไม่ออกเลยนะไป900เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่ออกจริงเหรอ ลาย่า โอ้โห ไฮไลท์ก็ไม่ออกเลยเหรอพี่ เอาไปอีก900เหลือกี่ตัวแล้ววะ เหลือ125ตัว เบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟ เบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟโอ้โห เกลือ มันข้ามยังไงเกียรรอเสียเวลา โอ้โหอะไรก็ไม่มีเลยอะ กดสูตรกัน บาตอฟ เบอร์บาตอฟ แกงเข้ามาดู double touch มาเตเลเทอร์ซัมเบโล อะโคนติก finishing heel trick first time shot one touch pass outside curler no look pass อันนี้อะไรวะ skill นี้ super clarity อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อยากได้เบอร์บาตอฟอ่ะ อ่ะ ยังไง ไม่ออก โอ้โห 9 2 18เหลืออีก2ครั้ง มาเหอะพี่ เฮ้ยไม่ออกจริงอะ โอ้กดทีละ100พอแล้วนะ จะเหลือ300ไปซื้อ เหลือ600ไว้จะต้องเหลือตังค์ไว้600อยากได้โอซีเฮนไงอ้าวแตกเฉยทีละ100แตกอะ ใช่ไหมวะเอ้ยแต่ ใช่ผมว่าใช่ ใครครับเนี่ยเดนิสอ๋อเดนิสรอโอ้โหทีละ100แตกว่ะ เดนิสรอ โอเคถือว่าสุดละตัวโหดสุดในแพ็คละ โอเคครับแตกครับพอแล้วนะ ไม่พอเดี๋ยวเปิดอีก200รอก่อน เดี๋ยวอีก200อีก200เดี๋ยวไปติดไปตามโอซีเฮนไงชอบโอซีเฮน เอาไปเล่นอีเวนต์ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิว เดนิสลอ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ